สวัสดีค่ะนกมีดหมอนะคะ วันนี้เราก็ได้มาพบเจอกันตอนสายๆนะคะ ทุกท่าน วันนี้ได้มีมีดหลวงพ่อกวยมานำเสนอทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดหลวงพ่อกวยเล่มนี้นะคะ มีความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่9นิ้วนะคะ ทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ด้ามรวมฝักมีความยาวอยู่ที่9นิ้วนะคะ ฝักนี้ก็จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นฝีมือช่าง บ้านนางรือนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ ทุกท่าน มีดเล่มนี้ นะคะ มีความสวยงามนะคะ ตรงนี้จะเป็นฝีมือช่างบ้านนางรือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นฟันปลานะคะเนี่ยรอย จิกตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ สวยงามนะคะ ทุกท่านหลวงพ่อกวยเล่มนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวนะคะ หรือนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่าน ได้มาแบบไหนก็ให้ทุกท่านชมแบบนั้นเลยนะคะ มีดเล่มนี้ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่าน มีดหลวงพ่อกวยเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์ ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่ เกือบจะ6นิ้วนะคะ ทุกท่าน ถ้าด้ามรวมฝักก็อยู่ที่9นิ้วนะคะ เฉพาะใบมีดก็อยู่ที่6นิ้วนะคะ เกือบ6นิ้วนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อท่านก็จะลงอักขระไว้ที่ใบมีดนะคะ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่านมีดหลวงพ่อกวยเล่มนี้ ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหลวงพ่อกวยนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ อยากบูชาไปติดรถติดบ้านติดตัวนะคะ ก็โทรมาทักทายกันได้นะคะ นี่นะคะ เป็นงานศิลปะบ้านนางรือนะคะ มีดเล่มนี้ ช่างบ้านนางรือนะคะ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ลายนาคเกี้ยวนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คอนนะคะ ด้ามก็เป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้จะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่นะคะศิษย์พี่ศิษย์น้องกันเลยนะคะ หลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นด้ามงานะคะ งาแกะสลักด้วยฤาษีนั่งสมาธินะคะ นี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิม ด้ามงาฝักไม้นะคะ เล่มนี้ก็มีความสวยงามคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ ปาทุกท่านชมนะคะ อยู่ที่9 นิ้วนะคะ ทุกท่าน ความยาวอยู่ที่9 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น มีดสองกษัตริย์นะคะ นาคและเงินนะคะ ฝักนี้ก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ ทุกท่าน ไม้ก็เป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่าน มีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ ความยาวด้ามรวมฝักก็อยู่ที่9 นิ้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานแกะสลักที่มีฝีมือนะคะ ทุกท่าน ด้วยฤาษีนั่งสมาธินะคะ นี่นะคะ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่าน นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกท่าน เป็นใบมีดสวยงาม ร่องลึกกระดูกงูสวยชัดเจนนะคะ ทุกท่าน เป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่าน มวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ มีดเล่มนี้ นี่นะคะ ความยาวเฉพาะใบมีดนะคะ ความยาวเฉพาะใบมีดอยู่ที่5 นิ้วนะคะ ทุกท่าน ด้ามรวมฝักก็อยู่ที่9 นิ้วนะคะ นี่นะคะ เป็นลายน่องสิงนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดมีใจรักและศรัทธาในมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเอาไปไว้ที่บ้านหิ้งพระติดบ้านติดตัวนะคะ ไปไหนมาไหน เราก็พกมีดหลวงพ่อเดิมติดตัวไปด้วยนะคะ หลวงพ่อเดิมปกปักรักษาทุกเส้นทางนะคะ เราศรัทธาท่าน ท่านก็เมตตาเรานะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มีความสวยงามนะคะ มีดสองเล่มนี้หลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ ที่เอามาให้ชมกันนะคะ สุดท้ายก็ขอ ให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ